สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดก็จะขึงลวดน้ำด้านหลังพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วเนาะ
แอดไนก็ฝันไอนิดกับฝันข่อยกับฝัน แอดนะฝันได้ใส่สร้อยทอง
ฟันเห็นคักขนาดเลยเมื่อคืน
บอ
อืมแห้งคักบัดนี้
สองห้า
<laughs>
เพิ่นเปิดกระดานให้เบิ่งเด้อเพิ่นว่า สองห้ามันเกิงเลยตัวเดียวครู
บอ
สองห้า
รอหวยออกสองหา ตอนนี้ฝันนะพี่น้องผมผมบัดฝันเห็นยายไร
แปดสองห้าบ้านเลขที่ยายไรอ่ะ
บ้านเลขที่ยายไรบัดสองหาอีกแล้ว
เออ
เออ
โอ้ของแม่นั้นเลขที่ออกสองหาอีกว่าคุณพ่อนี่
มือนี่แหละ
ยันได้ขายที่ซื้อ
<laughs> ส่วนส่วนค่อยนะฟันได้ใส่สร้อย เส้นเบลเลอร์เลย ไม่รู้หนักกี่บาท
เขาเอาปลาให้กองง่ายเลยเมื่อคืน
บอ
ชื่อเลขแล้วตัวเดียว
ถึกเลขแล้วขอยว่าเนาะไอ้นิด
ถ้าฟันได้ปลากองง่ายครับ
จะจัดแล้วนะจะเสื้อข่อยนะ ฝันว่าได้ใส่สร้อย ส่วนตาในฝันเห็นยายไล บ้านเลขที่แปดสองห้านี่แหละบ้านเลขที่ยายไลน่ะ
อย่าไรตามมา
แปดสองห้า ครับ แปดสองสองห้าแปดสองสองแปด แล้วก็ สองห้าห้าสอง
บอกความฝันพี่น้องเอ้ยฝันไปทั่วทีบทั่วแดนไปละ นอนลายกับฝันลาย
มันเป็นผลมั้ง ต้นดึกกว่านี้
ใช่ในพิธีเลยล่ะ
ผู้ใดรับบ้านเฮานางนุ้ยบ่
ฮะ
นางนุ้ยบ่รับบ้านเฮา
หมดนี้สองหาบ่
อะไรอย่าง
เว็บค่อยรถ ถูกรถได้เฮ็ดเทิร์นโอ้สิเป็นอันนี้
บ่
ถูกตอนนั้นสี่ร้อยห้าสิบมันได้เฮ็ดเทิร์นฮอดพันหนึ่ง นี่บ่กล้าซื้อเลย
ได้แต่ฝัน
ยังยังยัง
อีหยัง จักดีใด
เอาเอาเลยเอาเลย
กำลังจับตัวนี้เลยลูดมือคอยละคักขนาดเลย
นั่งโต๊ะมันก็ได้เนอะ
ถึกเลขและเจ้า
แล้วฟันได้ปลาในส่วนมากมันสิแม่นหมดเลย
สิถึกเลขแล้วนะเนาะ
สองหาเนาะ
ครับสองห้า
อืม
เหนียว สองหาด้วยทุกท่าน คำคือนี่คุณพ่ออาจจะได้
เป็นอาจารย์บ่
อาจารย์นิด หวยดัง
สวดมนต์เลยกึกกึยมันแห้งนี่
มาแรงนี่แหละ มันสิออกสองห้า
ผมมันกึกกึยเที่ยงนะ
ทำพิธีขนาดได้บดีคุณพ่อนี่
จังว่ามันสิออกสองห้า
ดังเลยอยู่ไม่ได้ได้เจ้าเลย
เออ
เขาเก็บได้เจ้ามือนะ ตั้งเก็บได้ ให้ได้สองงวดเด้ออย่าให้ทอดสาม สามงวดนี้เขาจะเก็บหาทางเก็บเจ้าแล้ว
หมดก่อนคนทาซื้อนำ ยังบ่ ยังบ่เจอกัน เพิ่นแบบบอกหลายตัวหมดหมดก่อน บอกสามตัว
คือบ่ฟันว่าโตนี้เด้อโตไปซื้อนักๆเนาะ คือบ่ฟันแบบหันเนี่ยวะ
นี่มันเขียนใส่กระดาษให้
บ่
ว่ามีคนเขียนใส่กระดาษให้บอก ตัวไฟเขียน มีจอเลยบอก มือจะน้อยเนาะเอาไว้ตอกตีคุณน้ำเนาะ
ขึงลวดน้ำด้านหลังนะคะเนาะ
เดี๋ยว ดูว่าตัด ตัดแล้วเดี๋ยวแล้ว รอเสาอีกมันอาจจะบดแข็งกับเสาเนาะ อาจจะตอกหน่อยเดียวใส่ฟอกเลยเนาะ เขาใส่เครื่องอัดบ่หรือว่าเขาผสม
โอ้ซื้อเครื่องอาร์ต บอลลง
สั้นๆนะบ่
ครับ
ใส่เครื่องสั้นๆนะเขาก็สั้นเอาแล้ว
โอ้นี่นี่นี่
นี่หยัง
นิดนิด
นะ
ตีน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 
ตีน อย่างโอ้เลือดออก
บาทเดียว มีว่าบาท
ที่ว่าคือออกว่า
ใส่อันนี้หลังบาท
เลือดออกหูเมื่อเลย
นี่ยังมันบาด
ใส่น้ำแล้วบาท
ลวดน้ำลวดน้ำบาดตีน
คือไม่เมื่อนะได้คือเยอะ
เลือดชะ
ผู้หนึ่งบอกว่านิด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 อีหยังนิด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 
สี่
แทน
เลือดออก
ว่ามัน
แทนที่สิบอกว่า
เดียดเดียดนะ
ไอ้นิดก็ว่าแต่งูเลยดิบ่ทิ่มลวดน้ำอีกเมื่อกี้นี่เจ้าก็ได้ ใส่หญ้ายุบหั่นไอ้นิด
อืมโบโบนั่นละนั่นละ
มันออกแล้ว
ฮะ
มันแห้งแล้ว
ไหลหัวใจ
บ่แม่นเราไปเหยียบอยู่พุ่นพุ่นบ่
เยี่ยม
จัก
พุ่นแหล้วอยู่เจ้าเขาป่าเขาดงเจ้าพุ่นแหละเนาะบ่แม่นดอกอยู่นี่
พูด
เออ
ช่วงยามมุนละทั่วหมด
บ่แม่นบ่แม่นอยู่นี่นะเกิบบูทไปไสคือไปใส่เกิบบูท
ว่ามันหลุดมัวแห้ง
เห็นงูก็คือสิชกแล้วนิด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 บ่เว้าไว้หยังเนาะ เขาสิถูกเลขลาว
ถ้าเกิดมันถึงแล้วมันก็เดี๋ยวเป็นไปให้มันก็ก็ต้องอีก หลายมือ
มันออกเลขล่าง ปั่นไก่กู
หวยลาวมื้อนี้ล่ะ ข้อยก็บอกอยู่ว่า
สองหาเนาะหวยเล่าเนาะ
มันสิออกสองห้าข้อยก็เว้ากับเจ้าอยู่เมื่อกี้เด้
ไม่ใช่เรา
เอาฟัน
ที่เท่เมื่อกี้เราหาท้องว่า
มีมีคนฟันหลายคนคือกันเอาสนะ
ข้อยบอกว่าไอ้นิด
มันก็คือมีกัน
พ่อเรา
หวยลาวตอนแลงสองห้าห้าสอง
อืม
อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ จะกินมะขามหวานวะ
ต้นนั้นหวาน
ต้นใด
นี่หวานแซ่บมาก
ตรงนั้นบ่
ครับ นี่นี่ต้นใกล้ๆเท่านั้น
ไปเก็บ ฮะนี่บ่ ไปเก็บก่อนนะ อย่าว่ามันหล่นนะ
หวานเพชรบูรณ์ ก้อนกับปลูกไว้อยู่นี่
เดี๋ยวลองดึงขึ้นมา
อืม
ขาตั้ม โอ้ย
ไม่ยัง
ต่อคักต่อแม่เลยขาตั้ม
เป็นไงบ้าง
มัดเอาแล้ว มัดแล้ว ต่อขึ้นเอา
เพราะว่าแม่เหยียบแก้วอยู่นี่บ่ไอ้นี่น่ะ
ฮะ
ว่าแม่นเหยียบแก้วอยู่กองหันบ่
ท่านได้สุกหรอบ่
มันเฮิมละ ก็สวัสดีค่ะ